และนี่จะเป็น seed ห้องลับที่ clickbait มากที่สุดในอินเทอร์เน็ตแล้ว แล้วเราจะมาทดสอบดูว่ามันจะ clickbait หรือเป็นเรื่องจริงกันแน่ เอาล่ะคลิปห้องลับอันแรกก็คือเกี่ยวกับพีระมิดอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสียงน่ากลัวจังเลย เดี๋ยวนะ ย้อนคลิปกลับไปแป๊บหนึ่ง มันมีกล่องตรงนี้ได้ยังไงก่อน คือมันมีริเวอร์ด้วยเหรอข้างล่างนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันแฮะ เราต้องไปหา แล้วก็ให้ระวังริเวอร์ตรงนี้แล้วเปิด เฮ้ย มันจะเป็นห้องลับลงไปเลย แล้วก็มีริเวอร์โคตรเยอะเลย เปิดปุ๊บ มีซอมบี้รออยู่เลยอ่ะ โอ้ มันเป็นห้องลับครับทุกคน แล้วก็รู้ของข้างในสิโหเพชรอย่างเยอะแล้วก็ทองด้วย ของเยอะขนาดนี้งั้น เราต้องไปลองหาดูแล้วแหละ และตอนนี้ผมก็อยู่ในโลกแล้วนะครับทุกคน แล้วข้างหน้าผมก็จะเป็นพีระมิดนะ โอเค ก่อนที่ผมจะเข้าไปนะทุกคน ผมขอของก่อนดาบไว้สู้กับซอมบี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีซอมบี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ที่ขุด แล้วก็อะไรอีกอะต้องการแค่นี้มั้ง ปรับเป็น Survival Mode เลยครับ งั้นลุยกันเลย แถวนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม จำได้ว่าตรงนี้มีอะไรนะ ริเวอร์ใช่ไหม ฮึบ เฮ้ย นี่ไง อย่าบอกนะว่าเป็นเรื่องจริงอะทุกคนเหมือนผมได้ยินเสียงซอมบี้ยังไงไม่รู้แฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันหลุมอะไรวะเนี่ย เอ้า มีริเวอร์พอดีเลย ถ้าผมสับคันโยกนี้ฮึบ <gasps> โย เอยโย เจอแล้วครับห้องลับ หาโคตรง่ายเลยครับทุกคน แล้วลงมาจำได้ว่ามีริเวอร์ เอ้า ของผมมันไม่มีอ่ะทำไมของเขามี แต่เดี๋ยวนะ ทุกคนลองฟังดูดีๆ ข้างๆด้านขวาผมมี เหมือนซอมบี้อยู่ครับ ฮึบ นี่ไง เจอละ ออกมาเลยครับ ขอสู้หน่อย มีกี่ตัววะเนี่ย เยอะไหม 1 ตัว 2 ตัว 2 ตัวเองเหรอ เฮ้ย ห้องลับว่า อย่างเจ๋ง ในของนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมในกล่องนี้ เฮ้ย สวัสดี เฮ้ยโย ดูของพวกนี้สิทุกคน โอ้โห ขอเก็บก่อนแล้วกัน ของแบบโคตรดีอ่ะ โห ดูสิทุกคน ผมได้เพชรมาตั้ง 8 ก้อนเลยเนี่ย โอเค ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ ไม่ใช่ clickbait ห้องลับที่มีโอกาสในการเจอ 0.005% น้อยมากเลยนะ อุ้ย แล้วก็อยู่ข้างล่างนี่เลยครับ คือมันอยู่ข้างบนของเฮเบลของหมู่บ้านทะเลทรายนะ โอ้ my god ไม่เคยเห็นเลย อันนี้อันแรก เรามาดูอันที่2กัน 0.0023 นะ คือมันอยู่ในบ้านของวิลเลเจอร์ที่เป็นทะเลทรายเลยใช่ไหม เอยโย อันที่2ก็แบบของโคตรเยอะแล้วอะ แล้วข้างในนี้มีอะไรเอ่ย เอยโย มีกล่องอีกแล้ว ข้างในนี้ต้องเป็น เอ้า เขาไม่เปิดให้ดูอ่ะ เขาจบคลิปแค่นี้ งั้นเราไปหาห้องลับ2อันนี้กันเลยดีกว่า อยู่ในโลกแล้วครับทุกคน แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านของวิลเลเจอร์ที่เป็นทะเลทรายนะ ก่อนแรกเลยครับทุกคน ห้องลับข้างล่างของเฮเบลนี้จะมีจริงหรือเปล่า งั้นเรามาพิสูจน์กันครับ ด้วยการขุดฮึบ เอ้าไม่มีอ๋อยังนี่ไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอันนี้มันดูแบบแปลกๆอ่ะทุกคน อันอื่น hay bale มันอยู่ข้างบนแต่อันนี้มันอยู่ข้างล่างแสดงว่ามันอยู่ข้างล่างนี้เลยครับงั้นผมลงไปแล้วนะ เยอะโอ้ ห้องลับจริงด้วยครับทุกคนโอ้แล้วมีทองเยอะเลยโอ้ my god ดูเหมือนแบบเหมือนล้างมานานแล้วนะใหญ่ขึ้นแล้วอ่ะโอเคในกล่องนี้มีอะไรเปิดดูครับโอ้มี Totem of Undying ครับทุกคนถือว่าคุ้มนะถ้าเจอห้องนี้โคตรเจ๋งเลยแล้วอีกอันหนึ่งครับเราจะไปหาห้องลับอีกอันหนึ่งก็คือห้องลับที่มีเตียงนอนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ขุดลงไป ทำไมมันไม่มีอ่ะหรือว่ามันเป็นอันไหนอันนี้หรือเปล่าบ้านนี้ใช่ไหมผมว่าบ้านนี้ ไม่ใช่ไม่เหมือนในคลิปเลย อันนี้เลยครับทุกคนคือมันเหมือนในคลิปนะหรือว่าบ้านนี้หรือเปล่าโอเค2บ้านนี้ ได้เวลาลงไปแล้วครับฮึบ ไม่มีเหรอ <laughs> ไหนดูบ้านนี้สิมีหรือเปล่า บ้านนี้ก็ไม่มีอ่ะสรุปก็คืออันแรกจริงนะแต่อันที่2ไม่จริงงั้นเราไปห้องลับอันต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคครับห้องลับในอีกลูอีกแล้วเหรออันนี้เราทุกคนก็รู้อยู่แล้วนี่ข้างล่างมีห้องลับของ villager อะไรก็ไม่รู้อ่ะอ่ะฮะลงมาแล้วเป็นยังไงเอ่ยเอ๊ะทุกคนเห็นอะไรแปลกๆเมื่อกี้มีป้ายอ่ะเห็นไหมป้าย question mark อ่ะทุกคนเห็นไหมนี่อย่าบอกนะว่าข้างล่างนี้มีห้องลับนะเฮ้ยเป็นไปได้เหรอเฮ้ยผมไม่เคยรู้อ่ะโอ้ my god นี่มันห้องลับแล้วเราก็ต้องพาครัวข้างในนี้ต้องแบบของดีแน่นอนอ่ะโอ้ my god เพชรอย่างเยอะเลยโอเคเราไปลองกันเลยดีกว่าและตอนนี้ผมก็อยู่ในโลกที่มีอีกลูแล้วครับนี่ทางเข้าอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะแต่ช่างมันอุ้ย หิมะตกด้วยแฮะโอเคเรามาหาห้องลับกันก่อนห้องลับอยู่ไหนอ่ะฮึบขอทุบก่อนนะนี่ไงห้องลับครับทุกคนแต่ก่อนลงไปผมขอที่ขุดก่อน เอาที่ขุดเหล็กแล้วกันมันเร็วกว่างั้นเราลงไปเลยดีกว่าปรับเป็น survival mode แล้วก็ลงมาเลยเฮ้ยมันมีน้ำมาทุกคน แต่ว่าน่าจะลงได้แหละค่อยๆลงครับแล้วก็ ถึงแล้ว วันเดย์วิลเลเจอร์ขอปล่อยวิลเลเจอร์ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเควิลเลเจอร์นายรอดแล้วแล้วในนี้มีโอ มีแอปเปิลครับแล้วก็มีน้ำยาปรุงสำหรับให้วิลเลเจอร์ซอมบี้นะแต่ว่าวิลเลเจอร์ซอมบี้มันไม่อยู่อะครับแต่มันเป็นเครื่องหมาย งงแล้วก็ข้างล่างนี่มันเหมือนในคลิปเลยนี่โอเคผมว่าผมต้องลงไปแล้วแหละแต่ว่าข้างหน้านี้มี มันไม่มีอะไรอ่ะในคลิปวิดีโอใช่ไหมมันจะมี pressure plate อยู่ตรงเนี้ยแต่ของผมไม่มีงั้นเราขุดลงไปก็ได้วะ โอเคครับทุกคนพร้อมไหมถ้าพร้อมอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยผมจะลงไปแล้วนะ3 2 1มาดูซิว่าจริงหรือเปล่าฮึบเอ้า เจอลาวาเฉยเลยไม่ โอ้โห มันไม่ใช่ห้องลับนี่มันกับดักชัดๆเลยทุกคน โอเค ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องโกหกนะ ไม่ใช่เรื่องจริงเลย คลิปต่อไปครับห้องลับใน Stronghold ที่เป็นน้ำพุนี่อย่างนั้นหรอ แล้วเราต้องเข้าทางไหนอ่ะ อย่าบอกเลยว่าตรงกลางเลย เอ้ย ตรงกลางน้ำพุเลยครับ ผมเห็นทางเข้าแล้ว ลงไปเลย ลงไปเลย อยากรู้แล้วว่ามันจะเป็นแบบห้องลับยังไงอ่ะ อาจจะเป็นแบบกล่องของเยอะๆหรือเปล่า เหมือนที่ผ่านมา เฮ้ย ไม่ใช่ มันเป็นประตู portal ครับทุกคน แล้วมันมาอยู่นี้ได้ไง แล้วในประตูนี้อีโย อะไรวะเนี่ย คือมันเป็นเรื่องจริงเหรอ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงนี่อย่ามาโกหกนะ คือมันมีทั้งประตู portal ประตู The End พระเจ้า งั้นเราไปลองหาดูว่า มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า และตอนนี้ผมก็อยู่ในโลกของ Minecraft แล้วนะครับทุกคน แต่ว่า Stronghold อยู่ไหนอ่ะ งั้นผมขอทับคำสั่งแล้วก็ไปหา Stronghold กัน นี่ครับผมวาร์ปมาแล้วก็คือ Stronghold จะอยู่ข้างล่างนี้ เอาเป็นว่าเราปรับเป็น Spectator Mode แล้วก็ลงไปเลยดีกว่า เฮ้ย นี่ครับ Stronghold อยู่ตรงนี้แล้วนั่นครับ End Portal เอาเป็นว่าเรามาหาบ่อน้ำกันก่อนว่าอยู่แถวไหน บ่อน้ำอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่อยู่ฮึบนี่ไง เจอแล้วครับทุกคน ก่อนอื่นเลย เอาที่ขุดมาก่อน Flint and Steel ด้วย ที่ขุด Flint and Steel แล้วก็ Eye of Ender ไม่รู้ว่าจะได้ไป The End หรือเปล่านะ แต่เอาไว้ก่อน งั้นปรับเป็น Survival Mode แล้วก็เราลงไปยังบ่อน้ำนี้กันเลยครับ ขอขุดก่อนนะครับ แต่ว่ามันจะมีจริงหรือเปล่าก่อน โอเค แต่ว่าขุดไปก่อนนะ ขุด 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 แล้วก็อันสุดท้าย ขุด <gasps> เฮ้ย ทุกคนมันมีรู แสดงว่ามันเป็นห้องลับจริง ๆ ครับ งั้นเราลงไปเลยฮึบ นี่ มาแล้ว Obsidian พร้อมไปนรกแต่ประตูมันดูใหญ่นะครับ ฮึบ เฮ้ย ติดด้วยแฮะ และในนี้ก็เป็น End Portal ครับทุกคน ซึ่งมันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ฮึบ Oh my god โคตรเจ๋งเลยอันนี้ เอาเป็นว่าเราไปดูใน The End ว่าจะมีมังกรอยู่หรือเปล่า จัดไปครับผม มังกร โอเค แถบเลื่อนมังกรขึ้น แสดงว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคน ไม่ใช่ clickbait เอ้าทำไมผมไม่ตกเนี่ย บ๊ายบาย มาอีกแล้วครับห้องลับใน Pillager ครับทุกคนแต่ไม่ใช่ตรงบันไดนะ อันนี้มันเอ้ยด้านซ้ายนี่ โอ้โว้โว้นี่มันห้องลับครับทุกคน แล้วก็มีบันไดลงไป โอกาสในการเจอเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย เอ้า แต่มันมีใบไม้ที่ตายแล้ว โอเค ถือว่ามีห้องลับนะ แต่ของไม่ดีแต่เราต้องไปลองดูนะครับทุกคน ถึงแล้วครับในที่สุด Pillager ซึ่งมี Pillager ทั้งสองอันเลยเนี่ย oh my god สุดยอด โอเคเข้ามาแล้วครับผม แล้วก็ทางนี้เหรอทางนี้นะ ทางนี้ใช่ไหมอ่ะฮะ น่าจะใช่นะครับทุกคน ขุดลงไปเลยชุบเอยโย เดี๋ยวก่อนนะ มีจริงอีกแล้วเหรอ คือคลิปนี้คือแบบ ห้องลับเยอะจัดเลยอะโอเค ลงไปเรื่อยๆ โอ้ my god โคตรเท่อะห้อง แล้วก็ข้างในนี้มีอะไรอะฮึบ เฮ้ย มันก็เขียนตามในคลิป เอ้าลืม มันมีระเบิดนี่หว่า โอ้ โอเค ถือว่ารอด ถือว่าผมมีเอฟเฟกต์อะไรอยู่ก็ไม่รู้อะผมรอดเฉยเลย โอเค ถือว่าผมไม่ตาย แล้วห้องลับก็มีจริงอยู่ด้วย แล้วจะมาห้องลับนี้ทำไมของก็ไม่ดี ไม่รู้สิ งั้น อันนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคน คลิปต่อมาห้องลับในพีระมิดอ่ะฮะ อันนี้ไม่น่าใช่ห้องลับนะทุกคน อยู่ไหนอะอยู่หลังกล่องเหรอ เดี๋ยวนะ ห้องลับมีอยู่ในหลังกล่องด้วยเหรอ เฮ้ย ดูของซีโคตร OP เลย โอเค ของดีขนาดนี้เราต้องไปลองดูแล้วแหละ และพีระมิดก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วครับ ผมเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว ซึ่งผมจะปรับเป็นโหมด Survival แล้วก็ไปสำรวจกันว่าห้องลับนี้จะมีจริงอยู่หรือเปล่า โอเคขุดก่อน ขอขุดเป็นทางลงก่อนนะครับทุกคน ซึ่งดูจากข้างล่างนี้แล้ว ก็ดูแบบปกติดีนะ โอเค เราค่อยๆลงไปครับ ดีนะที่ระเบิดไม่ทำงานนะครับทุกคน โอเค ขอขุดอันนี้ yeah แล้วก็เปิดกล่อง ขอดูของก่อนนะครับ เฮ้ย ของดีอยู่นะเนี่ย โอ้ my god เอามาได้ไหม <laughs> คือกล่องไหนอ่ะ งั้นผมลองกล่องนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะใช่นะ ทุกคนคิดว่าใช่ไหม น่าจะใช่แหละมั้ง ขุด ขุด <gasps> นี่ไง เจอแล้วห้องลับ เฮ้ย TNT อันนี้อันตรายครับ เราต้องเอาออกไว้ก่อน โอเค ลงไปครับ นี่ ของ <gasps> แอปเปิลทอง enchant 1อันเลย คือมีเกาะแอปเปิลอีก โอ้ my god ใส่เลยฮะจังหวะนี้ สุดยอดครับ ถือว่าพีระมิดนี่ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ทุกคนไม่ใช่clickbait เลย คลิปต่อมาครับ ห้องลับ Blacksmith นะ Blacksmith มีห้องลับเหมือนเขาด้วยเหรอ ทุกคนดูเหมือนห้องลับจะอยู่ในข้างล่างลาวานะ เหมือนเขาจะทำอะไรอ่ะ ขุดลงไปใช่ไหม อันนี้เขาวางกระจกหรือเปล่า วางสิ <laughs> นี่ผมรอ โอ้ นี่ไงทุกคน มันเหมือนมีห้องอยู่ข้างล่างอ่ะ เขาลงไปแล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้ย มีห้องลับอยู่ครับ แล้วข้างในนี่มีวิลเลเจอร์ เหมือนเขาขังวิลเลเจอร์ไว้งั้นหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เราต้องไปลองดูแล้วอะและตอนนี้ผมก็ได้เจอ Blacksmith แล้วครับทุกคน กว่าผมจะหาเจอโคตรนาน Blacksmith นี้ โอเค แต่ไม่เป็นไร นี่ครับห้องลับของเราอยู่ข้างล่างนี้แล้ว งั้นผมจะเอากระจกมาผม glass นี่ฮึบ พอดูจากข้างบนนะ เฮ้ย ไม่มีอ้าวผมโดนหลอกวะเนี่ย เดี๋ยวขอขุดดูก่อน โยโยโย นี่มันของจริงเลยนี่หว่า ไหนลงไปดูสิ เอ๊ะก่อนลงไปทุกคนผมขอเอาเอฟเฟกต์ความสว่างผมออกไปก่อน นี่มืดๆจะได้บรรยากาศ เฮ้ย ได้เสียงครับทุกคน เฮ้ย เอ้ยโยฮัลโหล villager ทำไมถูกขังอยู่เงี้ยผมปล่อยก่อน คือเกิดอะไรขึ้นกับ villager oh my god แล้วมีไฟครับ ดีนะไม่มี skeleton นะเพราะว่าผมปรับ peaceful mode ไว้อะโอเค ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคน ห้องลับนี่เป็นของจริงนะไม่ใช่clickbait ห้องลับมีอยู่จริงในนี้ อันนี้คืออะไรอะ Desert Well เหรอ ผมไม่แน่ใจอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะเดี๋ยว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 มีห้องลับด้วยเหรอนี่ เฮ้ย มีประตูครับ แล้วลงไป เอ้ยโย มีspawn creeper ขุดทำไมอ่ะทำไมไม่เก็บไว้ฟาร์ม โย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  ของมันช่างจะดีไปไหน เอาล่ะ เราไปลองดูนะฮะ ว่าห้องลับอันนี้มีอยู่จริงหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมแล้ว แล้วผมก็เจอ Desert Well แล้วครับ กว่าจะหาเจอนี่โคตรยากเลยนี่ โอเค ถือว่าไม่ใช่เรื่องของเรานะ งั้นเรามาดูกันเลยว่า ข้างล่างนี้จะมีห้องลับจริงหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นขุดเลยดีไหมฮึบ ไม่มีนะชั้นนี้ผมขออุดน้ำก่อนแล้วกัน น้ำมันเยอะเหลือเกินนะ โอเคขุดลงไปเลยครับผมฮึบขุดลงไปขุดลงไปอีก เฮ้ย นี่มันถ้ำแล้วนี่ เอ้าตกลงมันมีจริงมะเนี่ย ผมขอปรับเป็น Spectator Mode แล้วก็ขอดูหน่อยนะ เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ นึกว่าห้องลับ โอเค สรุปได้ว่าเจ้า Desert Well นี้มันไม่มีห้องลับจริงครับทุกคน ผมโดนโกหก <laughs> ห้องลับใน jungle อีกแล้วครับ jungle มีห้องลับเยอะจัง แล้วอันนี้อันต่อไปคือจะเป็นห้องลับอะไรวะเนี่ยหูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าอันนี้มีอยู่ เฮ้ย อันนี้ดูเชื่อถือได้นะทุกคน งั้นเราต้องไปดูกันแล้วครับผม เอาล่ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่jungle พีระมิดแล้วทุกคน เรามาตามหาห้องลับแล้วก็ไอ้เจ้ากล่องนั้นกันครับ ไหนนะผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่ไหนตรงนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะทุกคน โอเค โอ้ ตรงนี้นี่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะนะคุณลงไปเลยครับผม คุณลงไปเลย <gasps> เดี๋ยวนะ มันมีวงจรจริงด้วย นี่ผมก็เล่น Minecraft มานานทำไมไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีห้องลับเนี่ย แล้วในกล่องนี้มีอะไรฮึบโอ้ Smithing Template มีทองเยอะเลย แล้วก็กระดูกครับผม เฮ้ย อันนี้จริงว่ะ <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะ ไม่เคยรู้มาก่อน ห้องลับในรังผึ้งครับผม เอ้ยรังผึ้งจะมีห้องลับด้วยครับทุกคน อันนี้เอา Ender Pearl ปาไปยังรูตรงนั้น แล้วมันจะมีห้องลับอยู่ตรงนี้ เฮ้ย มีผึ้งเต็มไปหมดเลยอ่ะ มีการให้ดอกไม้ด้วยนะทุกคน มีพาควรเล็กๆน้อยๆ ในกล่องมีอะไรอ่ะ อยากรู้จังเลย มีน้ำผึ้งกับเพชร เดี๋ยวนะผึ้งไปขูดเพชรเป็นด้วยเหรอ อันนี้คือน้ำผึ้งปกตินะ แล้วก็กลับไปยังโลกปกติได้ใช่ไหมโอ้ย ผมว่ามันเวอร์เกินไปละ จริงปะเนี่ย งั้นเราต้องไปลองแล้วแหละ เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หมู่บ้านแล้วนะทุกคน ทำไมผมอยู่ที่หลังคาวะเนี่ย ลงไงเอ่ย ฮึบ โอเค เจ็บนิดนึงไม่เป็นไร แล้วไอ้ต้นผึ้งนั้นอยู่ไหนอ่ะ ต้นไม้ที่มีรังผึ้ง อยู่ไหนนะ เดี๋ยวนะทุกคน ทำไมต้นนี้มันอยู่ข้างล่างหลุมเนี่ย แปลกจังเลย หมู่บ้านอื่น ไม่ใช่ดิ บ้านอื่นก็อยู่ข้างบน แต่ทำไมมันอยู่ข้างล่างเนี่ย มีโกเลมอยู่ด้วยทุกคน ฮึจุ๊บ โอ้ทำไมสัตว์มารวมกันอยู่ตรงนี้ มีแมวเยอะเลยครับ โอ้ย นอกเรื่อง โอเค นี่ก็คือรังผึ้งนะทุกคน ผมจะเข้าไปในรังผึ้ง มองไร ถ้าทุกคนคิดว่าอันนี้จริงก็อย่าลืมกดไลค์มาให้ผมด้วย ไม่จริงหรอก งั้นปาไปเลยครับผม ฮึบ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น หรือว่า เรายังเล็งไม่แม่นพอ ยังเล็งไม่ตรง ผมจะเอาหน้าจุ่มแล้วก็ปา Ender Pearl เข้าไปเลย โอเคนะ ผมจะปาเข้าไปแล้วนะ ฮึบ โอเค จบ อันนี้กล่อง ห้องลับในพีระมิดอีกแล้ว พีระมิดเยอะจังเลย ข้างๆนี้หรอ ข้างในมี โอ้ ห้องลับ เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ villager กลับหัว อันนี้ไม่ใช่ villager Dinnerbone ใช่ไหม มันชื่อมันไม่ขึ้นอ่ะ แล้วข้างในมีโทเทมด้วยครับผม ห้องลับอันนี้ มันแปลกตรงที่มันมี villager กลับหัวนี่แหละ ไปครับผม ไม่ลองไม่รู้ นี่เป็นพีระมิดที่แปลกที่สุดที่ผมเคยเจอมาละ ทางเข้ามีน้ำด้วยครับผม โอเค งั้นเราว่ายน้ำเข้าไปเลย แล้วก็ไปหาห้องลับกัน ห้องลับอยู่ข้างล่างนี้เลย ถ้าผมจำไม่ผิด งั้นค่อยๆขุดลงไปแล้วกัน อยู่ตรงไหนนะ ห้องลับน่ะ ตรงนี้ไม่ใช่หรอ หรือตรงนี้ ฮึบ ไม่เจอ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่เจอก็เหลืออันสุดท้ายแล้ว เอาล่ะ ผมจะขุดเข้าไปละ ไอ้โย่ แต่หมู่บ้าน ไม่ใช่ดิ แต่ชาวบ้านไม่กลับหัว เอ้ย หวัดดีเพื่อน เฮ้เฮ้ฮ่าเฮ้ฮ่าเฮ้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  โอเค เราเลิกเล่นแล้วก็เปิดกล่องกันดูโว้ นี่มันโทเทมนี่นะ โอเค ใส่โทเทม วาง pressure plate เหยียบครับผม ลาก่อนโลกนี้ <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะทุกคน ห้องลับอันแรกจะเกี่ยวกับใน jungle ครับ jungle พีระมิดมีห้องลับอีกแล้วเหรอ คลิปที่แล้วก็มีนะ โอ้ เอ๊ะ ลงไปข้างล่างนี้ได้ แล้วมีกล่องอย่างเยอะเลย ว้าว เพชรเต็มเลยครับทุกคน โอ้ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะมีห้องลับอีกชั้นนึงอ่ะ เขาบอกว่าห้าม อย่าลงไป แต่ก็ลงไปอยู่ดีอ่ะ อยากรู้ฮะ What Warden Maze โอเค อันนี้ไม่ได้มาหาห้องลับแล้ว เราต้องไปหา Warden Maze ครับทุกคน Jungle พีระมิดที่ล้อมรอบด้วยต้นไผ่ มันก็สวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย งั้นห้องลับผมต้องมีแล้วแหละ อย่างนี้ ห้องลับอยู่ไหนนะ ลงไปข้างล่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวซ้าย เอ้า ไม่เจอ ตรงนี้ใช่ไหมน่าจะตรงนี้แหละทุกคน ถ้าผมขุดลงไปผมควรเจอห้องลับแล้วก็มี Warden Maze ด้วยครับ อยากเจอเหมือนกัน งั้น ลงไปแล้วผม ขุดลงไปเลย จะเจอไหมอ่ะ
A few moments later.
ขุดมาขนาดนี้แล้วมันยังไม่เจอเลยอ่ะ เศร้าเลยอันนี้ไม่จริงแต่ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะผมจะบอกห้องลับที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้ ผมรู้คนเดียวในโลกนี้หรือเปล่า <laughs> เอาล่ะ ให้ทุกคนนะขุดก่อน ให้ทุกคนนะ ให้เดินมาฝั่งนี้ก่อน แล้วก็ทุกคนจะเห็นกล่องตรงนี้ใช่ไหม แล้วให้ทุกคนนะขุดลงไปบล็อกนี้เลยขุดลงไปครับผม นี่ เราจะเจอห้องลับเหมืองลับนะ จริงๆมันก็เป็นถ้ำธรรมดานี่แหละ ผมหลอกทุกคนเอง <laughs> มันไม่มีอยู่จริงหรอก เดี๋ยวนะ นี่มัน Warden Maze ห้องลับแปลกๆใน Stronghold เขียนอะไรไว้อ่ะ อุ๊ย อ่านไม่ทันนะ เขาจะลงไปข้างล่างนี้ใช่ไหม ไอห้องลับข้างล่างนี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันมีห้องจริงด้วยเอ้ยโย Among Us Among Us อยู่ในเกม Minecraft ได้ไงอ่ะ ไม่เป็นไร อะไรก็เป็นไปได้ครับเกมนี้ ในที่สุดก็ถึง Stronghold ได้สักที แล้วข้างหน้าประตูมีบ่อน้ำด้วย โอ้เฮ้ยผมไม่เคยจะเห็นอะไรแบบนี้เลยงั้นผมจะเข้าไปหาห้องลับออกไปก่อน อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาสิ ผมไม่มีทางสู้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายไปซะ <laughs> โอเค ห้องลับผมต้องอยู่ข้างล่างนี้ครับทุกคน วีฮึบขุดลาวาก่อนครับ แล้วก็ เฮ้ย เฮ้ย ทำไม หน้าจอผมเป็นสีแดง งั้นผมต้องพิสูจน์แล้วแหละว่า เฮ้ยเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวนะ นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมเจอ Warden Maze อีกแล้ว ไม่ เอาล่ะ ห้องลับในพีระมิดว่าไงสตีฟ นี่ห้องลับเราจะไปหาห้องลับกับสตีฟกันนะครับทุกคน อย่าบอกนะ ห้องลับอยู่ข้างล่างน่ะ ไม่น่าใช่นะทุกคน เขาเลี้ยวไปข้างๆ แล้วก็อะไรเนี่ย ขุดลงไปข้างล่างนี้ จะมีห้องลับอยู่ครับผม อุ้ย มีห้องลับแบบนี้ด้วยเหรอในพีระมิดไม่เคยรู้มาก่อนเลย แล้ววงจรทำงานด้วยเสียงด้วยนะโหไปยากเลยทีนี้ ไปยังไงอ่ะ โอ้ข้างล่างนี้มีทางลงครับ เฮ้ยห้องกว้างมากเลยอ่ะ ผมว่าไม่น่าใช่แล้วแหละ มันจะมีจริงได้ไงอ่ะห้องกว้างขนาดนี้โดยที่ผู้เล่นไม่รู้อ่ะ แล้วมีกับดักด้วยนะ ถ้าเหยียบคือ โดนเต็มๆ ข้างหน้ามีกับดักอีก2อัน กับดักง่ายง่ายมาก เราผ่านโคตรโคตรง่ายเลย ข้างล่างมี dripstone ด้วยครับผมเอ้ย ทองโคตรเยอะเลย ถ้าใครมาได้นี่คือโหรวยอ่ะ มีเพชรด้วย แต่ว่านะ ห้องกว้างขนาดนี้ผมไม่แน่ใจว่ะ เอยโยพีระมิดหวัดดี ขอให้มีห้องลับนะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร งั้นผมจะไม่เสียเวลา ผมจะปรับ creative mode แล้วก็ขุดเลย ห้องลับผมต้องอยู่แถวนี้แหละ ไม่เจอ ผมว่าข้างหน้านี่แหละ ผมว่าเจอแน่นอน เชื่อผมไหม ถ้าทุกคนเชื่อผม อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย <laughs> โอเค ผมจะขุดเข้าไปแล้วนะทุกคน บึ๊บบึ๊บฮึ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 บ spectator mode ดูแป๊บโห ชัดเจน ชัดเจนเลยว่าไม่มีอยู่จริง โอเค ผมถูกหลอกแล้ว ห้องลับในพีระมิดครับทุกคน อันนี้ห้องลับจะอยู่ที่ไหนเอ่ย ห้องลับในพีระมิดเยอะเหลือเกิน แล้วอันนี้คือตรงนี้หรอ อย่าบอกนะว่าโอ้ข้างล่างลงไปได้ครับ ลงไปเลยเอยโย เดี๋ยวนะ มีเพชรเต็มเลยครับ emerald ด้วย มีทองด้วยครับผม ขุดไปหนุ่ม โอ้ มีกล่องครับ แต่เป็นกล่อง trap ไม่ ตายแน่นอน ไม่นะ <laughs> งั้นเราจะไปหากันครับ แต่เราจะระวังกล่อง เราไม่โดน TNT หรอกทุกคน ไปหากัน เอาละครับ ห้องลับในพีระมิดนี้ เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมพีระมิดมันมีรูอ่ะเฮ้ยโย่แปลกๆนะ โอเคทุกคนห้องลับผมต้องอยู่ตรงนี้สิ รูนี้เลยใช่ไหม ถ้าผมขุดลงไปฮึบ <gasps> อย่าบอกนะว่า โอ้ my god มีเพชรเต็มเลย แต่ผมมีอันนี้อะดิ ที่ขุดเพชรมันขุดไม่ได้ มันขุดได้แหละแต่มันไม่ได้บล็อกอะโอเคแล้วในกล่อง เดี๋ยวก่อนเปิดกล่อง อันนี้ไม่ใช่กล่องที่เป็นกับดักใช่ไหมฮึบโอ้ของเยอะเลย โอ้บางทีของมันก็จะไม่เหมือนในคลิปนะทุกคน เฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้ถือว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคน งั้นไปกันต่อไปกันเลยครับผม Let's go ห้องลับในฟาร์มข้าวของหมู่บ้านวิลเลเจอร์ ฟาร์มข้าวนี้มันมีความลับด้วย เดี๋ยวนะ มันเปิดได้เหรอ ทำไมดินเปิดได้อะแล้วถ้าลงไปจะเจอห้องใช่ไหม เพราะว่าเราเห็นห้องอะอุ๊บ โอ้นี่มันหน้าวิลเลเจอร์ครับทุกคน ทำไมจมูกกับตาเป็น emerald อะ แปลกแฮะ แต่เราต้องไปลองครับว่าจริงหรือเปล่า เจอหมู่บ้านแล้วครับทุกคน แล้วก็เจอฟาร์มข้าวที่ไม่รู้ว่าจะมีห้องลับหรือเปล่า งั้นผมจะไปหาดูข้างล่างนี้หรือเปล่านะ ตรงนี้หรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันมีประตูอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นห้องลับก็ได้ เฮ้ย น่าสนใจแฮะ โอเค ผมจะลงไปแล้วนะทุกคน อย่าลืมให้กำลังใจผมด้วย เอาล่ะ let's go ตกช้าจังเลย ฮึบ อุ้ยไอ้โย่เดี๋ยวนะ Villager เดี๋ยวทำไมผมมืดอ่ะ เว้ยโยต่อเฮล ห้องลับในบ้านของแม่มดครับทุกคน บ้านแม่มดมีห้องลับด้วยเหรอ บ้านมันก็เล็กอยู่แล้วนะ มันจะมีห้องลับได้ไง มีโต๊ะครับโอ้เดี๋ยวนะ มันเปิดได้แล้วก็ลงไปได้ด้วย ข้างในมีอะไรอ่ะทำไม villager แบบถูกขังอยู่อ่ะ iron golem ด้วย โอ้ โอเคครับ คลิปสุดท้ายนี้ผมก็หวังว่ามันจะจริงอะนะ ไปครับ let's go ไปหากัน Hello บ้านแม่มด แม่มดอยู่หรือเปล่าอ่ะ ขอเข้าไปดูหน่อยนะ หวังว่าน่าจะไม่อยู่ เฮ้ย มีแมว แต่ไม่มีแม่มด เงาเงาเงา อ้าวขอโทษ โอเค ห้องลับครับ ว่าจะมีหรือเปล่า <laughs> แต่แปลกมากเลยนะที่บ้านแม่มดอยู่กลางน้ำเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลา ผมจะลงไปละ ลงไปเลย ลงโลด เอาทะลุ งั้นไม่เป็นไร ขออุดน้ำก่อนนะ ขออุดน้ำก่อน เดี๋ยวแมวจมน้ำเหรอ ต้องช่วยแมวก่อนนะครับ แมว โอเค ผมไปหาห้องลับต่อละ ไปครับผมไปกันต่อไปเลยฮึบ ลงไปต่อ มีไหม ไม่มี มีอีกไหม เดี๋ยวอะไรอ่ะ